สวัสดีครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับวันอาทิตย์เนาะเราจะมา stream ในส่วนของเกม หรือว่าผมก็จะทำคลิปลงไป ซึ่ง ตามที่สัญญาไว้ถ้าเกิดช่องผม มี Subscribe เพิ่มขึ้นมาเป็น 200 sub นะครับ 200 Subscribe นะครับ ก็จะทำคลิปในส่วนของการแก้ไข ธงในเกม Mount & Blade Warband นะครับ โดยวิธีง่ายๆนะครับ ให้เราได้เข้าไปแก้กัน อยากให้ใส่ธงอะไรอาจจะมีธงชาติหรือธงทีมฟุตบอลธงอะไรก็แล้วแต่ หรืออยากให้ธงนั้นเป็นหน้าเราก็แล้วแต่นะครับ แต่วันนี้เราจะมาสาธิตในการแก้ไขรูปภาพธงกันเนาะก่อนอื่นขอออกจากเกมไปก่อนนะครับ แล้วก็เราไปเข้าสู่แอปนะครับที่เราต้องใช้ แอปที่ต้องใช้ก็คือ Paint.NET นะครับ ตัวนี้เลย แอป Paint.NET นะครับ เอามาแก้ไขในเรื่องของไฟล์ นามสกุลนะครับของ ตัว เกมนะครับ ก่อนอื่นเปิดไปที่ Mount & Blade Warband นะครับที่เกมคลิกขวานะครับ เพื่อไปในที่ตั้งของเกมเนาะ เปิดตำแหน่งที่ตั้ง เสร็จแล้วเราก็ เข้าไปในโหมดที่ เราเล่นนะครับ โหมดที่เราจะแก้ ในสุวรรณภูมิมหายุทธ์นะครับ แล้วก็ไปที่แท็ก ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นภาพ ต่างๆมากมายเลยที่ผมเอาไปอัปเดตชุดเกราะพวกนี้ด้วยเหมือนกันอ่ะจะเห็นผมมีธงไทยอยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะแก้ธงไทยให้เป็นธงญี่ปุ่น หรือเราจะเสริมธงไปดี เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเสริมธงตัวไหนไปดี ซึ่งในธงของเกมเนี่ยมันก็จะมีหลายๆด้านเนาะแต่ผมไปเจอธงตัวนี้พอดีที่มันเป็น แนวตั้งลงมาในเกมก็จะเห็นว่ามันจะมีภาพแนวตั้งนะครับ เดี๋ยวผมจะแก้ให้เป็น ตัวนี้เนาะ ซึ่งเกมตัวนี้ถ้าคุณสมบัติคุณจะดูนะครับ เป็นชื่อไฟล์ชนิด DDS image นะครับ ซึ่งเป็นของเกมตัวนี้ ซึ่งถ้าเราแก้ปกติแล้วเราไม่ได้เซฟเป็น DDS เนี่ย มันก็ไม่สามารถใช้งานได้ แล้วก็ ใช้วิธีการเซฟทับมันก็จะง่ายกว่า ที่เราจะไปตั้งอะไรใหม่กับเปิดเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ เดี๋ยวจะใช้ อันนี้ก็แล้วกันในการแก้นะครับ ผมจะเข้าไปแก้อีกครั้งแล้วก็ใส่ธงญี่ปุ่นเข้าไป นะครับ เราก็ เดี๋ยวผมขออนุญาต คัดลอก G ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับเอาไว้หน้าเดสก์ท็อปเพื่อถึงเวลาผมได้วางกลับไปเหมือนเดิม เสร็จแล้วนะครับเราก็ลากไปเลยครับ เราลากตัวนี้ลงนี่เลย แล้วก็ Open นะครับ คราวนี้เราก็จะได้ในส่วนของ ภาพหน้าจอของธงเข้ามา เราจะแก้ไขธง แก้ธงไหนดี ในนี้ผมขอแก้ตัวนี้เนาะดูมันจะไม่มีบทบาทอะไรมากเท่าไหร่ เราก็ไปดึงภาพธงของเรามานะครับที่เราก๊อปเอาไว้ ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ ตอนนี้เดี๋ยวผมหาก่อนผมเก็บภาพธงไว้ไหนวะ อนุญาตนะครับ เซฟตรงนี้ไว้แล้ว ก็ลงในคอมพิวเตอร์ จำไม่ผิดผมจะมาไว้ในแถวนี้นะ แก้ไข จะแอบไปไว้ไหนแล้ววะหาก่อน มันอยู่นี่ ใช่ เรากลับภาพให้มัน เป็นด้านเดียวกันกับ ธงในนี้ก่อนนะครับถ้าจะทำเพื่อความสะดวก เนาะ ไม่ว่าธงตัวไหนก็ตามแต่นี้ตัวที่แก้แล้ว ที่ผมทำไว้ เดี๋ยวขอแก้ภาพธงนี้ด้วย นะครับ Edit Photo ช้าแบบนี้ดีกว่า เราก็กลับภาพของเราก่อน คลิกอยู่ไหนคลิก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  ไม่ได้ทำหลายวันลืมเลย Image นี่ตัวนี้นะครับคลิกไปก่อนหมุนองศาไปก่อน มาที่ Image นะครับแล้วก็ สลับองศาเนาะโอเค เป็นแนวเดียวกันกับ ธงแล้วเนาะ เราก็เอาธงเจแปนลงไป นะครับแล้วก็ ไม่ Open นะครับคราวนี้เราเป็น Add Layer พอ add layer แล้ว layer เราก็แก้ที่ layer นะครับ ไหนธงเอ่ยธงนี้นะ แก้ธงนี้ แล้วก็ย่อภาพครับ ให้ได้ขนาดพอดีกันกับ ในนี้นะครับ อันนี้เราจะใช้เป็นธงญี่ปุ่นเนาะ โอเค เรียบร้อย คราวนี้เราก็พลิก หน้าจอกลับมาเหมือนเดิม อีกด้านหนึ่ง กลับสิ
และอย่าลืมเรื่องกล้องพวกนั้นใช่แล้วที่โรงแรม
เดี๋ยว
ตอนหน้า ออกไปหน้าที่มีลายเซ็นของแขก
หมุนองศา
และกองทัพ
ปึ๊บ
เราด้วย
ปึ๊บ
นี่ไม่ใช่เกาะเขตร้อนสักนิดนี่คือโมสดาไอแลนด์
โอเค ตอนนี้เราหมุนองศากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่า ตรงนี้ก็อยู่ในด้านเดียวกันแล้วเนาะ
มันไม่ครับเป็นแค่อักษรตัวเดียว
เรียบร้อย คราวนี้เราก็ ขยับให้มันพอดีนะ เพราะอย่างนั้นเดี๋ยวภาพมันจะไปติดอยู่กับตัวอื่น โอเค ได้เรียบร้อยแล้วเราก็ เซฟครับ Save as ใช้ชื่อเดิมนะครับ ชื่อตัวนี้เลย แต่ว่าเปลี่ยนด้านล่างเป็น .ddss นะครับ ตัวล่างสุด ddss ตัวล่างสุดนะครับ ตัวนี้เลย แต่ถ้าเราจะมาแก้ใหม่ เราก็เซฟเป็น paint.net เอาไว้นะครับ pdn เนอะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เราก็เซฟทับไปเลย บันทึก ใช่ ตอนนี้เซฟทับนะครับ ภาพจะเป็นภาพนี้อยู่ โอเค ปึ๊บ กาออก เราไปดูกันตอนนี้ ในนี้มันก็จะเป็นธงญี่ปุ่นนะครับ คราวนี้เราไปดูที่เกมกัน
ได้
เราเข้าไปดูเกมกันว่า คราวนี้ธงญี่ปุ่นเข้าไปอยู่หรือยัง นะครับ
เจอซอมบี้ไอแลนด์เดี๋ยวรีบไข แนวไม่สลาย
จะสาธิตของธงไทยแต่ธงไทยมีอยู่แล้วผมขี้เกียจแก้กลับเนาะ
ได้ ทำให้พูดไปเลย
หรือเราต้องการที่จะธงในลักษณะรูปแบบอื่นเราก็เตรียมภาพที่เป็นแนวนอนนะครับเอาไว้ถ้าเป็นแนวตั้งเลยเราก็ไม่ต้องไปแก้อะไรละเราก็ใส่มาวางแล้วก็ย่อสุดได้เลย ซึ่งวิธีนี้ก็ถือว่า สะดวกกว่านะครับนิดนึง ถ้าเป็นแก้ตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นพวกเครื่องแต่งกายก็ใช้ลักษณะ เดียวกันนะครับ อาจจะไม่ได้ภาพที่แบบ โอเคมากนัก แต่ก็ผมว่าถ้าเป็นธง หรือพวกชุดเนี่ย ถ้าเราไป ดู ฟอร์แมตของชุดรูปแบบรูปทรงต่างๆ แล้วเราก็วางให้ถูก
1 ปริศนาอาจจะ ยังไม่ได้ไข
เราไม่ต้องรอมอสอยู่เนาะเริ่มเกมใหม่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูแล้ว เราก็เลือกการเกิดขึ้นมาเลย ต่อไปใช้แม่ธงศักดิ์เพื่อให้ได้ธงนะครับ เกียรติยศการเดินทาง หาธงครับ เลื่อนไป เลื่อนไป เลื่อนไป
นี่ซีโมนเหรอ คุณทำแบบนั้นไม่ดีเลย มันทำให้เรากังวลกับกรณีเรื่องร้ายๆที่เกิดขึ้น
มีการคลาดเคลื่อนของธง เรียบร้อยเลย ภาพมีการคลาดเคลื่อน ผมไม่แน่ใจว่ามันไป สลับคลับกันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวขอเข้าไปแก้ใหม่นะครับ ขอออกไปก่อนเนี่ย ถ้าเกิด วางพลาดหรือมีการสลับ ด้านอยู่ เมื่อกี้มันสลับด้านอยู่ แล้วก็ น่าจะเป็นเหตุให้มัน มีการคลาดเคลื่อนนะครับ เดี๋ยวผมออกก่อน ออกเลยออก ออกได้เกมเลย ออกไปเลย โอเค งั้นเข้าไปแก้ใหม่เนาะ เดี๋ยวนะขอดูก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อกี้เห็นแล้วนะครับ ว่าแก้เรียบร้อยแล้วนะ ภาพ มันกลายเป็น มีธงญี่ปุ่นเข้าไปแล้วนะ ก่อนหน้านี้มันไม่มีนะครับ หมด แท็ก อ๋อ มันสลับด้านกันนั่นเอง มันเลย นี่ครับ จำได้ว่าตอนนั้นเปิดกดสลับไปสลับมางงกันอยู่ลืมไป เดี๋ยวผมไปสลับด้านนิดนึง ก็น่าจะเรียบร้อยนะครับ มันดันไปสลับ ด้านของ ธง คราวนี้เราก็ติ๊ก โอเค เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่ง เนาะ เซฟ เซฟ แก้หรือยัง
ฉันเคยสาบาน
แค่แล้วโอเค
แล้วหลังจากนั้น
เข้าใหม่ครับ
ฉัน
ถือว่าให้ดู ถ้าเกิดทำพลาดธงมันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยนะครับ เพราะมันมีบล็อกของมันอยู่แล้ว
แต่เราไม่ได้
เข้าใหม่ ก็จะหาวิธีง่ายๆเข้ามาปรับแต่งจริงๆภาพพวกนี้เราก็แก้ไขได้หมดเลยนะครับถ้าเกิดเราต้องการให้มันเป็นแบบฉบับของเราเอง หรือต้องการหาภาพอื่นที่มันดูดีกว่าแต่นี่ผมก็เห็นว่า มันก็โอเคของมันระดับนึงอยู่แล้วนะครับในเรื่องของภาพ เราอาจจะไปแก้ฉากผมจะไปแก้ฉากในเรื่องของ ตัวละครอยู่ว่า ให้มันดูอลังการมากขึ้น เราจะสร้าง ตัวละครเป็นโชกุน นะของญี่ปุ่นรอบนี้นะ เพราะไทยเราทำไปแล้ว
และนี่นายชื่ออะไรนะ แบล็คนั่นไม่ใช่มิสซิรี่นะ
ญี่ปุ่น บุกตีอยุธยาประมาณนี้ เริ่มเกมใหม่ครับ รอบหน้าเดี๋ยวจะทำในส่วนของการ สร้าง พวกทหารนะครับให้ใส่ชุดตามที่เราต้องการเนาะ ให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็อัปเดต เป็นการอัปเกรด ทหารที่เราซื้อปกติเนี่ยนะครับ ให้กลายเป็นทหาร ใส่ชุดที่เราต้องการ เห็นไหมครับธงญี่ปุ่นมาแล้วเราก็ใส่ธงญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ อันนี้เอาบันทึก ตามที่ต้องการดีกว่า ไม่เอาตามจริง โชกุน ยา มัน โชกุนอะไรดีโชกุน ยามาดะ ยามาดะมันมีอยู่แล้วนะในการ์ตูนนะ โชกุนอะไร โชกุน EQ อิคิวซัง โชกุน EQ ซังโอเค อันนี้ ใส่ไปก่อนไม่เป็นไร ของทนนู่นนี่นั่น เราเอาให้แค่มันพอ สร้างได้นะครับ โอเค หน้าตาทรงผมของโชกุนก็ ต้องหัวเถิกใช่ไหม มันต้องมีทรงผมสิ นี่โอ้โหเลยกดเลย ต้องมาแนวญี่ปุ่นหน่อย เราไม่ใช่คนไทย เดี๋ยวเจอนี้ ไม่ได้ โชกุนเราต้อง โอเคนี่โชกุนมาแนวผูกผมนะครับด้านหลังนิดนึง หน้าตาก็ เอาผิวนี้เลยมั้ย โอเค หน้าออกตีๆหน่อย ไป เริ่มเลยครับไม่ต้องรอไปเกิดที่อยุธยา ถึงแล้วเห็นไหมครับตรง เกาะด้านหลังจะเห็นเป็นธงญี่ปุ่นนะครับ ภาพฟุ้งมากคุณสวยผมไปปรับภาพมา โอเคเรียบร้อยไปคุย เมื่อกี้ฟัน ทีเดียวตายเนี่ยเพราะว่ายิงหน้าไม้ไปแล้วนะครับ เราไปดูจะออกไปเพื่อให้เห็นธง ตกลงรับเฟสเรียบร้อยนะครับ เฟสมาละ แล้วเราก็กลับครับ แล้วก็ออกครับ
มึงยังจะเล่นการหลบลี้เป็นแรงใดกูนี่แหละเฮ้ยพญามัจจุราชจะมาปลิดชีวิตมึง
ตอนนี้เราได้ อะไรวะเนี่ยเจอขโมยตอนนี้เลยเหรอเนี่ย ก็ได้วะ ออกปุ๊บเจอขโมยปรับเลย 8-1 จะเกิดอะไรขึ้น ไหนวะ โอ้โหฟันไก่อะไรวะเนี่ย เราจะปะทะแบบหยุดนิ่งไม่ได้นะครับเพราะว่า ถ้าอยู่นิ่งเมื่อไหร่เนี่ย เรียบร้อยเลย ไปแล้วหนึ่ง เดี๋ยวโชว์คุณ ไปแล้ว ตั้งหลักครับ ตายไปอีกหนึ่ง ไปอีกหนึ่ง จบไหม จบแล้วครับ ตัวสบายๆเนาะชิวๆ อันนี้หน้านี้เราก็แก้ได้เนาะ ถ้าเรามีอะไรภาพที่มันสวยๆกว่านี้เราเอามาใส่เรามาแก้เราปรับได้นะครับ ได้หมดเลย เก็บก่อน อันนี้เราก็กะเอาไม่โกงนะ ใช้โชกุนแล้วก็เดี๋ยวไปขายของกัน ไปหาทหารกันก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปหาทหารเข้าไปที่ตลาด นี่ ของมาขาย ขายหมดเลยไม่เอาจะเอาตังค์90 กว่าบาท ซื้ออะไรใส่ได้บ้างอะโชกุน อันนี้ของเราเองกรอบไม่มี อาวุธก็ตังค์ไม่พอนะ เกราะข้างบนหัวก็แพงแพงแต่ละอย่างนะครับ เมื่อกี้เราขายเสบียงไปแล้ว ลืม ซื้อข้าว เสร็จออกไปโรงเตี๊ยมครับ เย่น่าจะมีคนให้เรา ได้รับสมัครเฮ้ยไหน ขาเกราะ ขายเกราะ ซะงั้น เกราะแพงทั้งนั้น 21 บวก 4 ไม่มีชุดไหนที่ปรารถนานะครับ แล้วก็มีใครให้เรานั่นบ้างไม่มีเลย ไปละ ไม่เอาละออก ตอนนี้ธงเราเป็นแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดอยู่นู่นก็จะอยู่ธงก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ ผมก็ไม่ได้สร้าง มันเพิ่ม เดี๋ยวไปหาทหาร แล้วก็ไปบุกให้ดูอีกทีหนึ่งว่า น่าจะมี เกณฑ์ทหารครับ 80มาอีก8อัน ตรงไหนอีกดี มี9ละ ขยับดีกว่า ผมเปิด วาร์ปเลยดีกว่า เชนมา10มีอะไรให้สู้บ้างไหม2เหรอ 42ด้วยไม่เอา 46ไม่เอา 5 2ก็ไม่เอาอย่าตามสิ แหม ตรงไหนจะมี โจรเจอโจรมา
พวกมึงทั้งหมดทั้งสิ้นสมควรตาย
แหม อาหารมาก ใครสมควรตายกันแน่ บุกโจมตีครับ ป่ะ 10 7 สบายสบาย นะครับ ทหารเราก็จะเป็นธงญี่ปุ่นหมดเลยเนาะ อาจจะ ตราญี่ปุ่นอาจจะอยู่บนนิดนึง ทำไม เกิน ของล้างมันลดไม่ลงแล้ว ไป จะไปไม่เรียบร้อย เรียบร้อยครับ อันนี้ดูคร่าวๆนะครับ แค่นี้นะครับ วันนี้เราก็ ให้ดู ภาพการรบ ประมาณนี้เนาะ ขออนุญาตครับ อ๋อ print screen ถ่ายภาพ ให้ดูกันหน่อยปึ๊บ โอเค ผมกดผิด โอเค เลย